ทั่วโลกมี 10 แห่งที่ห้ามผู้หญิงเข้าไปมากกว่า 1,300 ปีที่ไม่มีผู้หญิงเข้าไปยังที่แห่งนั้น และที่อันดับหนึ่งกลับเป็นสถานที่ที่ผู้ชายชื่นชอบมากที่สุดคุณรู้จักกี่แห่ง ในยุคที่เรามักคิดว่าผู้หญิงได้รับอิสระอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในระดับโลก แต่น่าแปลกที่โลกแห่งความจริงยะ งาคงมีพื้นที่ห้ามผู้หญิงซ่อนอยู่ที่เหล่านี้ผู้หญิงไม่เพียงแต่ไม่ได้รับการต้อนรับแต่ยังถูกห้ามไม่ให้เข้าไปอย่างชัดเจนวันนี้เราจะพาคุณไปดู 10 แห่งทั่วโลกที่ห้ามผู้หญิงและเรื่องราวเบื้องหลังของพวกเขา ไม่เพียงแต่ทำให้เราสงสัยแต่ยังกระตุ้นให้เราคิดลึกถึงความสัมพันธ์ที่ละเอียดอ่อนระหว่างความเท่าเทียมนะคะองค์เพศกับประเพณีวัฒนธรรม ที่อันดับที่ 10 มัสยิดฮาจีอาลี มัสยิดฮาจีอาลีเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นของมุมไบและเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับมุสลิมในอินเดียตั้งอยู่ บนเกาะใกล้ชายฝั่งวอลีของมุมไบและสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 19 ภายในบรรจุศพของนักบุญซูฟีฮาจีอาลีตามตำนานนักบุญฮาจีอาลีเสียชีวิตขณะเดินทางไปฮัจญ์ที่เมกกะแต่โลงศพของเขาลอยผ่านทะเลอย่างมหัศจรรย์และสุดท้าย มาถึงชายฝั่งมุมไบจึงได้มีการสร้างมัสยิดขึ้นที่นี่ในมัสยิดนี้เคยมีกฎที่เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากเมื่อ เดือนมีนาคมปี 2012 หน่วยงานที่รับผิดชอบการจัดการมัสยิดได้ประกาศห้ามผู้หญิงเข้าชมสุสานรวมถึงห้องทีม สุสานของนักบุญก่อนหน้านั้นผู้หญิงสามารถเดินทางไปยังมัสยิดโดยไม่มีข้อจำกัดเพิ่มเติมกฎนี้ได้ก่อให้เกิดการถกเถียงอย่างมากผู้รับมอบฉันทะคนหนึ่งอ้างว่าเหตุผลที่มีการออกคำสั่งนี้เพราะก่อนหน้านี้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งกายไม่เหมาะสมมาที่มัสยิดและผู้หญิงที่สวมเสื้อผ้าที่คอกว้างอาจโชว์ส่วนร่างกายเมื่อคุกเข่า ลงพวกเขาเชื่อว่าคำสั่งนี้สามารถป้องกันไม่ให้ผู้หญิงและผู้ชายอยู่ด้วยกันในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งจะวยะหลีกเลี่ยงการล่วงละเมิดทางเพศในที่สุดคำสั่งนี้ถูกศาลสูงมุมไบตัดสินว่าเป็นการละเมิดสิทธิทางเพศแม้ว หน่วยงานที่รับผิดชอบจะอุทธรณ์แต่ก็ล้มเหลวในที่สุดมัสยิดฮาจีอาลีในปัจจุบันมีทางเข้าพิเศษสำหรับผู้หน งาไม่ว่าพวกเธอจะนับถือศาสนาใดยกเว้นไม่อนุญาตให้สัมผัสหลุมฝังศพผู้หญิงทุกคนสามารถเข้ามัสยิดและห้องภายในได้ผู้หญิงเพียงต้องระวังให้คลุมหัวด้วยผ้าคลุมหัวก่อนเข้าไปเพื่อเคารพสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่อันดับที่ 9 คือภูเขาโอมิเนซังของญี่ปุ่น ในญี่ปุ่นสถานะของผู้หญิงโดยทั่วไปถือว่าไม่สูงนักนอกจากนี้เนื่องกญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีภูเขามากมายการนมัสการเทพเจ้าแห่งภูเขาจือเป็นเรื่องธรรมดาตามตำนานของญี่ปุ่นลูกสาวของเทพเจ้าแห่งภูเขาโอยา ซึมิโนมิโคโตะชื่อว่าอีวานากะฮิเมะครองอำนาจเหนือภูเขาทั้งหมดใน ปุ่นตำนานกล่าวว่าอีวานากาฮิเมะมีรูปร่างหน้าตาน่าเกลียดและมีนียาอิจฉาเป็นอย่างมากเพื่อหลีกเลี่ยงความหายนะที่อาจเกิดขึ้นจากความอิจฉาของเทพเจ้าหญิงต่อผู้หญิงทั่วไปหลายภูเขาที่มีชื่อเสียงในปุ่นจึงไม่อนุญาตให้ผู้หญิงปรากฏตัวตั้งแต่โบราณกาลและจนถึงปัจจุบันยังสามารถพบเห็นร่องรอยของการแบ่งแยกเพศได้ภูเขาโอมิเนะซังที่จะนำเสนอต่อไปนี้เป็นหนึ่งในนั้นภูเขาโอมิเนะซังตั้งอยู่ทางตอนใต้ของญี่ปุ่นซึ่งเป็นที่สงวนไว้สำหรับผู้ชายมาก 1,300 ปีที่ทางเข้าหลักของเส้นทางเดินป่ามีเสาหินสูง 4 เมตรปักอยู่ซึ่งมีข้อความว่าตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไปเป็นพื้นที่ห้ามผู้หญิงต่อจากนั้นคุณจะเห็นประตูไม้ที่มีหนามเหล็กสูง 3.3 เมตรพร้อมข้อความว่าประตูห้ามผู้หญิง และมีป้ายขนาดใหญ่เขียนอย่างชัดเจนว่าห้ามผู้หญิงเข้าในภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นแม้ประตูนี้อาจดูไม่โดดเด่นแต่ในวัฒนธรรมที่ยึดถือประเพณีมันกลับเป็นสัญลักษณ์ของลวดหนาม ทางจิตใจการห้ามนี้ถูกตั้งคำถามมาหลายครั้งแต่ยังไม่ถูกยกเลิกผู้สนับสนุนเชื่อว่าการแยกเพศไม่ได้เท่ากับการเลือกปฏิบัติตามเพศและเน้นว่านี่เป็นประเพณีที่ต่อเนื่องมานาน 1,300 ปีในปี 2004 ภูเขาโอมิเนะซังได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกแต่การห้ามผู้หญิงยังคงไม่ถูกยกเลิกโดยพระสงฆ์ในวัดเชื่อว่าการบุกรุกของผู้หญิงทำให้พวกเขาไม่สามารถมีสมาธิในการฝึกฝนได้สิ่งนี้ทำให้บางคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าการห้ามเพศนี้ยังได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติอย่างก็ตามในเรื่องของการยอมรับเพศสภาพญี่ปุ่นก็มีความคืบหน้าในช่วงปี รัฐบาลญี่ปุ่นเคยออกกฎหมายในปี 1872 โดยระบุชัดเจนถึงภูเขาที่ผู้หญิงสามารถปีนได้ซึ่งรวมถึงภูเขาฟูจิมีชื่อเสียงแต่ภูเขาโอมิเนะซังซึ่งยังคงยึดมั่นในความเชื่อเดิมทำบางผู้หญิงพยายามบุกรุกเข้าไปในภูเขานี้พวกเธอเพื่อแสดงความเคารพต่อวัดไม่ได้ปีนขึ้นไปถึงยอดเขาแต่ยังคงถ่ายรูปเพื่อบันทึกการกระทำของตนเองแสดงความไม่พอใจต่ออคติทางประเพณีโดยรวมแล้วการห้ามของภูโอมิเนะซังสะท้อนถึงวิธีการมองเห็นผู้หญิงอย่างพิเศษในบางความชื่อทางศาสนาและวัฒนธรรมของญี่ปุ่นแม้ว่าสิ่งนี้อาจดูเก่าแก่และยากที่จะเข้าใจในสังคมสมัยใหม่ อันดับที่ 8 คือสวนน้ำกาแล็กซี่สวนน้ำกาแล็กซี่ตั้งอยู่ที่เออร์ดิงประเทศเยอรมนีภายในสวนน้ำมีสไลเดอร์น้ำที่มีชื่อเสียงอย่างมากโดยสวนน้ำสัญญาว่าจะมอบประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นด้วยความเร็วและการตกอิสระที่รวดเร็วด้วยความเร็วสูงสุดถึง7 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกอย่างไรก็ตามหลังจากที่สวนน้ำเปิดให้บริการไปได้สักระยะหนึ่งสถานการณ์ก็เริ่มกลายเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดผู้จัดการสวนน้ำมาร์คัสเมลได้ออกมาแถลงว่าด้วยความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของผู้เล่นหญิงสวนน้ำได้ตัดสินใจที่จำกัดสไลเดอร์น้ำนี้ให้เป็นเพียงสำหรับผู้เล่นชายเท่านั้นโดยห้ามผู้เล่นหญิงใช้งานเนื่องจากมีเหตุการณ์ที่ผู้หญิง 6 รายได้รับบาดเจ็บที่อวัยวะเพศและต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลฉุกเฉินหลังการเล่นสไลเดอร์น้ำความเร็วสูงนี้ดูเหมือนว่าอวัยวะเพศหญิงอาจไม่สามารถรับมือกับความดันของน้ำในระดับนี้ได้หลังจากมีการประกาศกฎนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินรีแพทย์มีความสงสัยเกี่ยวกับมาตรการดังกล่าวโดยผู้แทนกล่าวว่ายกเว้นในกรณีที่หญิงตั้งครรภ์ไม่มีเหตุผลทางการแพทย์ที่จะห้ามหญิงสาวใช้สไลเดอร์แบบนี้และเธอยังกล่าวอีกว่าไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับการบาดเจ็บทางช่องคลอดจากการเล่นสไลเดอร์น้ำแม้จะมี ประกาศนี้แต่สวนน้ำตัดสินใจที่จะดำเนินการต่อไปกับนโยบายสำหรับผู้ชายเท่านั้นมาคัสกล่าวว่าพวกเขาทำเช่นนี้เพื่อความดีของผู้หญิง ใช่เพื่อทำการแบ่งแยกอย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจคือจนถึงขณะนี้ น้ำไม่ได้พิจารณาการออกแบบใหม่ของสไลเดอร์น้ำนี้ในท้ายที่สุดบางด และเดอก็มีข้อกำหนดที่ผู้เล่นต้องมีน้ำหนักอย่างน้อย 50 กิโลกรัมจึงจะเล่นได้มาคัสถือว่าข้อกำหนดเช่นนี้เป็นเรื่องปกติและสไลเดอร์นี้เป็นสิ่งใหม่ที่มีต้นทุนในการสร้างสูงถึง 100,000 ยูโรอย่างไรก็ตามหากคุณยังคงสนใจในสไลเดอร์ความเร็วสูงเช่นนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางเลยเพราะว่ามีรายงานว่าสวนน้ำกำลังพัฒนาชุดป้อง ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับผู้หญิงเพื่อให้พวกเขาสามารถสัมผัสประสบการณ์สไลเดอร์น้ำที่ตื่นเต้นได้อย่างปลอดภัยมาคัสกล่าวว่าชุดป้องกันนกคล้ายกับชุดที่นักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งสวมใส่ดังนั้นสำหรับสุภาพสตรีที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นที่สวนน้ำกาแล็กซี่คุอาจต้องรอชุดป้องกันนี้ออกมาก่อน อันดับที่ 7 คือเกาะโอคิโนชิมะเกาะโอคิโนชิมะตั้งอยู่ในเมืองมุนาคาตะจังหวัดฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นเป็นเก ขนาดเล็กที่มีพื้นที่เพียง 100 เฮกตาร์เท่านั้นแม้ว่าเกาะแห่งนี้จะตั้งอยู่ในมุมห่างไกลทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่นแต่ก็ถือเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับหลายๆคนเกาะนี้ห้ามหญิงสาวขึ้นเกาะแม้กระทั่งสำหรับผู้ ยาการเข้าถึงก็ถูกจำกัดอย่างเคร่งครัดเกาะโอคิโนชิมะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาชินโตศาสนาชินโตเร มดนะจากการบูชาธรรมชาติถือว่าสัตว์และพืชในธรรมชาติเป็นเทพเจ้าบนเกาะมีเพียงบุคคลทางศาสนาเท่านั้นที่อาศัยอยู่เพื่อรักษาที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ทุกๆวันที่ 27 พฤษภาคมของทุกปีเกาะจะเปิดให้ผู้ชายได้มาถึง 200 คน ค่าร่วมพิธีกรรมหญิงสาวถูกห้ามขึ้นเกาะอย่างเด็ดขาดแต่แม้แต่ผู้ชายก็ต้องผ่านพิธีล้างบาปและต้องขึ้นเกาะ ในสภาพเปลือยกายและเมื่อออกจากเกาะไม่อนุญาตให้นำพืชหรือหินจากชายหาดของเกาะกลับไปด้วยนอกจากนี้ผู้เยี่ยมดม้าไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลใดๆที่พบเห็นบนเกาะและทุกคนต้องสาบานที่จะทำตามนี้เหตุผลที่ห้ามผู้หญิงขึ้นเกา ยังไม่ชัดเจนมีการกล่าวว่าอาจเป็นเพราะประจำเดือนของผู้หญิงอาจทำให้ที่ศักดิ์สิทธิ์สกปรกเนื่องจากผ่า ติดตามศาสนาชินโตเชื่อว่าเลือดเป็นสิ่งไม่สะอาดอีกความเห็นหนึ่งคือเพื่อความปลอดภัยของผู้หญิงเพราะตามประเพณีผู้หญิงต้องดูแลลูกในบ้านและไม่ควรเสี่ยงด้วยการขึ้นเกาะจากบันทึกการขึ้นเกาะในอดีตส่วนใหญ่ นักเดินเรือเพราะเกาะนี้ตั้งอยู่บนเส้นทางการค้าระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีมาหลายปีแล้วนักเดินเรือมักจะไป กราบไหว้ที่ศาลเจ้าบนเกาะเพื่อขอให้เรือเดินทางปลอดภัยและการค้าเจริญรุ่งเรืองพร้อมกับนำเสนอของถวายซึ่ง บางอย่างกลายเป็นสมบัติชาติของญี่ปุ่นทำให้เกาะโอคิโนชิมะถูกเสนอชื่อให้เป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกจึงทำให้ นาตั้งคำถามว่าหากเกาะกลายเป็นมรดกโลกจะยกเลิกการห้ามผู้หญิงขึ้นเกาะหรือไม่แต่ทางการเมืองมุนาคาตะและบุคลากรทางศาสนาบนเกาะยืนยันว่าทุกอย่างจะยังคงเหมือนเดิมครึ่งหนึ่งของประชากรโลกยังคงไม่ได้รับการต้อน บนเกาะโอคิโนชิมะบางส่วนของเหตุผลนี้คือความกังวลว่าเกาะอาจถูกทำลายจากนักท่องเที่ยวมากเกินไปและไม่ กี่ยวกองกับการเลือกปฏิบัติต่อผู้หญิงคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง ยินดีต้อนรับให้พูดคุยกันในส่วนความคิดเห็น อันดับที่ 6 คือป่าโบฮีเมียน ป่าโบฮีเมียนตั้งอยู่ที่มอนเตรียรัฐแคลิฟอร์เนีย เป็นพื้นที่แคมป์ส่วนตัวขนาดประมาณ 1,100 เฮกตาร์ ซึ่งเป็นของสโมสรส่วนตัวสำหรับผู้ชายชื่อโบฮีเมียนในซานฟรานซิสโกก่อตั้งขึ้นเมื่อปีศาสตราจารย์ 1872 โดยนักข่าวและศิลปินตามเวลาผ่านไปสมาชิกของสโมสรเพิ่มขึ้นรวมถึงประธานาธิบดีผู้บริหาร FBI และ CIA รวมถึงยักษ์ใหญ่ในวงการธุรกิจทั้งหมดเป็นผู้ชายรวมถึงอดีตประธานาธิบดีเรแกนและนิกสันก็เป็นสมาชิกของสโมสรนี้เมื่อถึงเดือนกรกฎาคมของปีกลุ่มผู้มีอิทธิพลเหล่านี้จะมาพบปะกันที่นี่เพื่อใช้เวลาพักนาน2 สัปดาห์ในช่วงนี้สมาชิกสโมสรสามารถเชิญแขกมาเข้าร่วมกิจกรรมในป่าได้แม้ว่าผู้หญิงที่ได้รับเชิญและเยาวชนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมในช่วงกลางวันได้แต่พวกเขาต้องออกจากสถานที่ก่อนเวล 21 นาฬิกาหรือ 22 นาฬิกา กฎนี้ยังใช้กับผู้หญิงที่ได้รับสถานะเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ด้วยในปี 1978 สโมสรโบฮีเมียนถูกฝ่ายกำกับดูแลด้านการจ้างงานและที่อยู่อาศัยของแคลิฟอร์เนียฟ้องเรื่องการเลือกปฏิบัติเนื่องจากปฏิเสธไม่จ้างงานผู้หนงาซึ่งบังคับให้สโมสรต้องเริ่มจ้างผู้หญิงในช่วงฤดูร้อนที่พวกเขาแคมป์ในป่าต่อมาลินดาฮอปกินสมาชิกของงกณกรรมาธิการเคาน์ตี้โซโนมาก็เคยกล่าวถึงว่ากฎของสโมสรโบฮีเมียนมีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการพัฒนาทางการเมืองของผู้หญิงแต่ถึงอย่างนั้นสโมสรโบฮีเมียนก็ยังคงดำเนินการต่อไปเป็นสโมสรส่วนตัวสำหรับผู้ชาย อันดับที่ 5 คือวัดกาดเก วัดกาดเกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาลเป็นวัดที่เก่าแก่และลึกลับตั้งอยู่ทางเหนือของอินเดียทีบูชาพระสงฆ์ของพระศิวะคือพระกาดเกซึ่งเป็นพระเจ้าแห่งการรบสิ่งที่น่าสนใจคือรูปปั้นที่บูชาในวัดโบราณนี้คือรูปแบบที่พระกาดเกทรงเคร่งครัดหมายความว่าพระองค์ทรงรักษาความบริสุทธิ์และเลี่ยงความต้องการทางานโลกในช่วงหลังๆนี้วัดแห่งนี้ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางเนื่องจากการห้ามหญิงสาวเข้าวัดมีคำบอกกล่าว หากผู้หญิงเข้าไปในวัดพวกเธอจะเผชิญกับความโกรธของเทพเจ้าแทนที่จะได้รับพรคำกล่าวนี้ไม่ได้มาจากไม่มีเหตุผลเนื่องจากมีเรื่องเล่าในตำนานท้องถิ่นว่าพระกาดเกเคยโกรธเมื่อมีนางฟ้าที่สวยงามถูกส่งมาจากพระเจ้อินเพื่อทำให้พระองค์เสียสมาธิระหว่างที่พระองค์กำลังทำสมาธิและจึงสาปให้ผู้หญิงทุกคนที่รบกวนพระองค์ขณะทำสมาธิกลายเป็นหินด้วยเหตุนี้ผู้หญิงจึงถูกห้ามเข้าวัดกาดเกจนถึงทุกวันนี้ในยุคสมัยนี้บางคนอาจร สึกประหลาดใจที่ผู้หญิงยังคงถูกเลือกปฏิบัติในวัดเหล่านี้อย่างไรก็ตามในประเทศที่มีวัฒนธรรมดั้งเดิมอายะงาอินเดียประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของวัดโบราณได้รับการฝังแน่นอยู่ในความเชื่อและค่านิยมทางศาสนาของพวกเขาในฐานะผู้ที่ศรัทธาอย่างแท้จริงเราจะตั้งคำถามหรือไม่เคารพวิธีการบำเพ็ญของเทพเจ้าได้อย่างไรแม้บางคนอาจคิดว่าการแยกแยะเพศหญิงเป็นสิ่งที่ล้าสมัยแต่การเคารพและเข้าใจประเพณีและขนบธรรมเนียมเหล่านี้อาจมีความสำคัญไม่แพ้กัน อันดับที่ 4 คือสโมสรหมู่บ้านต้นมะเกลือ สโมสรหมู่บ้านต้นมะเกลือนั้นคล้ายคลึงกับป่าโบฮีเมียนที่ได้กล่าวถึงก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นสวรรค์ของสุภาพบุรุษชั้นสูงในวอชิงตันดีซีที่ชื่นชอบกีฬากอล์ฟหากต้องการเป็นสมาชิกคุณต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการเข้าร่วม 5,000 ดอลลาร์สหรัฐ และต้องได้รับการแนะนำจากผู้อื่นเพื่อที่จะเข้าร่วมได้สำเร็จสามารถกล่าวได้ว่าที่นี่มีอุปสรรคในการเข้าถึงที่สูงมากอย่างไรก็ตามสโมสรแห่งนี้มีกฎที่เป็นเอกลักษณ์คือห้ามหญิงสาวเข้าแม้กระทั่งห้องน้ำสตรีก็ไม่มีข้อยกเว้นเพียงอย่างเดียวคือช่วงเวลา3 ชั่วโมงในทุกปีภรรยาของสมาชิกสามารถเข้าไปซื้อของในร้านค้าในสวนสำหรับสามีของพวกเธอได้นอกเหนือจากนี้ผู้หญิงจะไม่สามารถเข้ามาในบริเวณเลยมีการกล่าวว่าเจ้าของสโมสรได้พยายามกันผู้หญิงออกจากสโมสรมาเกือบศตวรรษหนึ่งแม้ว่าจะต้องสูญเสียสิทธิประโยชน์ทางภาษีก็ตามแม้ว่าปัจจุบันพวกเขาต้องจ่ายภาษีมากกว่าสโมสรใกล้เคียงอื่นๆ 150,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อปีแต่พวกเขายังคงยินดีทำเช่นนั้นสโมสรนี้ได้ดึงดูดคนสำคัญมากมายในอดีตเช่นผู้พิพากษาศาลฎีกาสกาเลียและประธานาธิบดีไอเซนฮาวเวอร์เป็นต้นแม้ว่าบางคนอาจคิดว่าการดำเนินการของสโมสรมีกลักษแต่สโมสรออกัสตาแห่งชาติซึ่งเป็นที่ตั้งของการแข่งขันกอล์ฟสเตอร์สหาหนึ่งในสี่รายการใหญ่ของกอล์ฟมืออาชีพซึ่งเป็นที่เก็บรักษาชื่อสมาชิกเป็นความลับและสมาชิกใหม่สามารถเข้าร่วมได้เมื่อมีสมาชิกปัจจุบันออกไปหรือถึงแก่กรรมเท่านั้นไทเกอร์วูดนักกอล์ฟชื่อดังของอเมริกาก็เป็นเพียงสมาชิกกิตติมศักดิ์ในปี 2002 และบิลเกตยังคงอยู่ในรายการรอคอยแต่แม้แต่ออกัสตาแห่งชาติก็ได้รับสมาชิกหญิงคนแรกในปี 2012 และหลังจากนั้นก็จัดการแข่งขันกอล์ฟสตรีสโมสรหมู่บ้านต้นมะเกลืออาจถึงเวลาที่จะเปิดประตูต้อนรับสตรีแล้ว อันดับที่ 3 คือวัดอายพันในรัฐเกรละของอินเดียมีวัดหนึ่งชื่อวัดอายพันซึ่งไม่เพียงแต่เป็นวัดที่ได้รับความนิยมอย่างมากแต่ยังเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับการแสวงบุญที่มีความขัดแย้งสูงทุกปีมีผู้แสวงบุญประมาณ 17 ล้านถึง 50 ล้านคนเดินทางมายังวัดนี้แต่ผู้แสวงบุญเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายเนื่องจากมีกฎเกณฑ์เก่าแก่ที่ห้ามผู้หญิงที่อยู่ในช่วงวัยมีประจำเดือนอายุ 10-50 ปีเข้าวัดกฎนี้เชื่อว่ามีมาแล้ว 300 ปีกฎนี้มีขึ้นเพราะวัดนี้สักการบูชาอายพันลูกของพระศิวะและพระวิษณุตามตำนานอายพันได้ถือสัตย์ซื่ออยู่บนภูเขาเพื่อหลีกเลี่ยงการทำลายคำสาบานและสร้างวัดนี้ขึ้นพร้อมทั้งกำหนดกฎห้ามผู้หญิงที่มีอายุเหมาะสมกับการแต่งงานเข้าวัดแม้ว่าศาลรัฐเกรละจะได้ตัดสินใจในปี 1991 ว่าการห้ามนี้มีผลแต่ในวันที่ 28 กันยายน 2018 ศาลฎีกาของอินเดียได้ยกเลิกคำตัดสินก่อนหน้านี้ด้วยคะแนนเสียง 4-1 ประกาศว่าผู้หญิงสามารถเข้าวัดไอพันได้อย่างอิสระอย่างไรก็ตามการตัดสินใจนี้ได้ก่อให้เกิดความขัดแย้งอย่างมากในท้องถิ่นในวันที่ 2 มกราคม 2019 ผู้หญิงสองคนเดินทางเข้าวัดเพื่อสักการบูชา ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 300 ปีหลังจากนั้นทางวัดได้ประกาศปิดวัดเป็นเวลา1 ชั่วโมงเพื่อทำพิธีทำความสะอาดความไม่บริสุทธิ์ การกระทำที่ไม่เคยมีมาก่อนนี้ได้ก่อให้เกิดการประท้วงอย่างรุนแรงจากผู้ศรัทธาในท้องถิ่นในวันที่ 4 มกราคมฝ่ายที่ต้องการรักษาประเพณีโดยห้ามผู้หญิงเข้าวัดได้จัดขบวนเทียนยาว 700 กิโลเมตร เพื่อขอความคุ้มครองวัดจนถึงปัจจุบัน ข้อพิพาทเรื่องวัดยังไม่มีข้อสรุป อันดับที่ 2 คือสนามฟุตบอลของอิหร่าน การห้ามผู้หญิงชมฟุตบอลของรัฐบาลอิหร่านมีชื่อเสียงในระดับสากลตั้งแต่การปฏิวัติอิสลามในปี 1979 อิหร่านได้นำนโยบายแยกเพศมาใช้ในสถานที่สาธารณะที่มีคนพลุกพล่านเชนอนทไฟใต้ดินและรถประจำทางซึ่งรวมถึงสนามกีฬาอาซาดีที่สามารถรองรับคนได้ถึง 100,000 คนตั้งแต่ปี 1981 สิทธิ์ของผู้หญิงอิหร่านในการชมฟุตบอลสดถูกเพิกถอนอย่างเป็นทางการระห้ามนี้ได้ถูกยืดไปถึงขนาดที่แม้แต่การถ่ายทอดสดเกมจากประเทศนะหากมีภาพของแฟนบอลผู้หญิงปรากฏขึ้นก็จะถูกแทนที่ด้วยภาพอื่นทันที รัฐบาลอิหร่านอ้างว่ามาตรการนี้มีจุดประสงค์เพื่อปกป้องผู้หญิงโดยองค์ว่าสนามฟุตบอลมีผู้ชมจำนวนมากการเข้าชมง่ายและราคาตั๋วถูกจนเกือบเท่ากับฟรีทำให้คนทุกชนชั้นสามารถเข้าชมได้หลายคนที่ไม่ได้รับการศึกษาที่ดีและมีปัญหาทางเพศอาจใช้สนามฟุตบอลเป็นโอกาสในการพูดจาหยาบคายโดยไม่รู้ตัวซึ่งหากถ้อยคำเหล่านั้นถูกผู้หญิงได้ยินอาจทำให้พวกเธอรู้สึก ถูกดูหมิ่นและอาจกระทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมอื่นๆในขณะที่อารมณ์พลุ่งพล่านดังนะเพื่อความปลอดภัยผู้หญิงจึงไม่ควรเข้าสนามผู้หญิงอิหร่านผู้เคลือณไหวเพื่อสิทธิผู้หญิงได้พยายามมาหลายปีเพื่อสามารถเข้าชมเกมในสนามกีฬาเหมือนผู้ชายในช่วง 40 ปีที่ผ่านมามีเรื่องราวของผู้หญิงอรานาที ดูบอลอย่างผิดกฎหมายซึ่งถึงขั้นถูกสร้างเป็นภาพยนตร์อย่างเช่นภาพยนตร์อิหร่านเกี่ยวกับฟุตบอลที่ชื่อออฟไซด์ซึ่งฉายในเทศกาลภาพยนตร์เบอร์ลินในช่วงต้นปี 2006 ก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกในเยอรมนีเรื่องราวของกลุ่มผู้หญิงหนุ่มสาวที่หวังเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปี 2005 ระหว่างทีมชาติอิหร่านกับทีมชาติบาเรนที่สนามกีฬาเตหะรานและดารายรางวัลหนังยอดเยี่ยมจากเทศกาลภาพยนตร์เบอร์ลินในปีนั้นทั้งรางวัลหมีทองคำและรางวัลหมีเงินจากคณะกรรมการตัดสินอย่างไรก็ตามภาพยนตร์องค์นี้ถูกห้ามฉายในอิหร่านเป็นเวลานานเนื่องจากเนื้อหาเกี่ยวกับกะมอผู้หญิงหนุ่มสาวที่หวังเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลจากนั้นเหตุการณ์ สาวสีน้ำเงินซาฮาที่ทำให้โลกตกตะลึงกลายเป็นประเด็นร้อนในสื่อสังคมออนไลน์ดา ฟุตบอลระดับโลกหลายคนยืนหยัดสนับสนุนผู้หญิงอิหร่านและฟีฟ่าก็ออกเตือนอิหร่านว่าหากไม่อนุญาตให้ผู้หญิงชมการแข่งขันอิหร่านอาจถูกบอกจากฟีฟ่าในที่สุดภายใต้ความกดดันระหว่างประเทศที่เพิ่มขึ้นบานอิหร่านได้ผ่อนคลายนโยบายในปี 2022 แต่แม้ซาฮาจะใช้ชีวิตเพื่อต่อสู้เพื่อความเป็นอิสระให้ผู้หญิงอิหร่านได้ชมฟุตบอลสดแต่ความเป็นอิสระนี้ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่มากท่ามกลางอุปสรรคมากมายในสนามกีฬาที่สามารถรองรับได้ถึง 100,000 คนมีเพียง 3,500 ที่นั่งเท่านั้นที่จัดสรรให้กับแฟนบอลผู้หญิงรัฐบาลอิหร่านไม่เพียงติดตั้งลวดหนามรอบๆพื้นที่ชมเกมของผู้หญิงเท่านั้นแต่ยังส่งตำรวจ งาที่สวมเสื้อคลุมสีดำและตำรวจสายลับจำนวนมากมาดูแลรักษาความสงบหามีผู้หญิงตะโกนหรือยกป้ายระลึกถึงซาฮาก็จะถูกเตือนหรือไล่ออกทันอย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงนี้ก็เป็นสัญญาณบวกสำหรับสิทธิผู้หญิงณอิหร่านแม้ว่าทางยังยาวไกลแต่อย่างน้อยก็ได้ก้าวออกมาและอันดับที่ 1 คือถนนเฮอร์เบิร์ต ถนนเฮอร์เบิร์ตตั้งอยู่ในย่านเซนประถมศึกษาลีของฮัมบูร์กประเทศเยอรมนีถนนนี้มีชื่อเสียงทั้งในท้องถิ่นและทั่วโลกแต่อาจไม่ใช่ในทางที่ดีนักเพราะถนนนี้ถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งในถนนที่มีความชั่วร้ายที่สุดของฮัมบูร์กและเป็นหนึ่งในสวรรค์ของผู้ชายที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกมีผู้หญิงประมาณ 250 คนทำงานอยู่ในหน้าต่างรอต้อน ผู้ชายที่ผ่านไปมาไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือนักท่องเที่ยวแต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือถนนเฮอร์เบิร์ตมีกฎที่สดที่ห้ามผู้หญิงและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีเข้าไปกฎนี้สามารถย้อนกลับไปถึงยุคมืดของนาซีขณะที่ผู้มีอำนาจ จบยายามห้ามผู้หญิงใช้ความได้เปรียบทางกายเพื่อหาเงินในทุกสถานการณ์แต่ในย่านเซนประถมศึกษาลีที่เสื่อมโทมนโยบ ยานี้ดูเหมือนจะไม่สามารถดำเนินการได้ดังนั้นพวกเขาจึงจำกัดอุตสาหกรรมทางเพศนี้ไว้ที่ถนนเฮอร์เบิร์ตที่ คบนี้ในปี 1933 เพื่อไม่ให้ผู้คนที่ผ่านไปมาเห็นสิ่งที่ถูกห้ามโดยทางการซึ่งเฟื่องฟูอยู่ในถนนนี้ผู้นำองค์ถิ่นจึงตัดสินใจตั้งฉากกั้นทั้งสองด้านของถนนเพื่อซ่อนทุกสิ่งที่ถูกห้ามอยู่ภายในและตั้งแต่นั้นมาบร วนนี้จึงติดป้ายขนาดใหญ่เตือนผู้หญิงและเยาวชนที่ไม่ถึง 18 ปีให้หลีกเลี่ยงพื้นที่นี้อย่างไรก็ตามในปัจจุบันถนนเฮอร์เบิร์ตยังคงเป็นเส้นทางสาธารณะทางทฤษฎีและทุกคนสามารถเข้าไปได้แต่ผู้หญิงที่ไม่เคารพกฎนี้ งคงเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่น่าพอใจเช่นถ้าคุณเข้าไปโดยไม่ตั้งใจคุณอาจถูกโยนน้ำเสียใส่เพราะผู้หญิงทำงาน ในนั้นจะถือว่าผู้หญิงทุกคนที่พวกเธอเห็นเป็นคู่แข่งและพยายามขับไล่ออกจากถนนเฮอร์เบิร์ตอย่างไรก็ตามล่าสุดในโอกาสครบรอบ 100 ปีถนนเฮอร์เบิร์ตได้เปิดกว้างสำหรับสาธารณชนทั่วไปในวันนั้นผู้หญิงนักท่องเที่ยวก็ได้รับอนุญาตให้เข้าไปหลายคนแสดงความสนใจที่จะเข้าไปชมบ้านและเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพการทำงานของผู้หญิงทำงานอย่างไรก็ตามการเปิดกว้างนี้เป็นเหตุการณ์ที่หาได้ยากมากโดยรวมแล้วถนนเฮอร์เบิร์ตเป็นสวรรค์ของผู้ชาย ที่มีการถกเถียงแต่ยังมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอื่นๆสำหรับคนฮัมบูร์กมันเป็นศูนย์กลางชีวิตยามค่ำคืนที่มีโปรแกรมหลากหลายที่เหมาะสำหรับผู้ชายในการเพลิดเพลิน โอเค นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอในวันนี้ไม่รู้ว่าจาก 10 สถานที่ห้ามผู้หญิงที่ได้แนะนำวันนี้มีที่ไหนที่ทำให้คุณประทับใจมากที่สุด ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่ความคิดเห็นเพื่อบอกเราหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิกและแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า